สวัสดีตอนเช้าจ้า แม่ลิลลี่สาวผู้ไทยพอกะเทินเด้อค่ะ นี่บรรยากาศตอนเช้าเช้า บรรยากาศเช้าเช้านะคะ หน้าบ้านลิลลี่เองจ้ะนี่สิมีหนองน้ำอยู่สองหนองนะคะ ตัวนั้นเขาเอิ้นว่าหนองคำใน อุดมสมบูรณ์นะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นหนองคำนอก และเป็นที่ที่เขาจัดงานลอยกระทงทุกปีจะอยู่ตรงนู้นเห็นไหมคะ เขาจะจัดงานลอยกระทงทุกปีอยู่ตรงนู้น บรรยากาศดีมากเลยค่ะ หน้าบ้านลิลลี่นะคะ จะอยู่ตรงทางจะไปโรงเรียนค่ะ ไปโรงเรียนบ้านดง สมัยยังน้อยลิลลี่กับซิย่างไปนั่นนี่ค่ะ ทางไปโรงเรียน เซียนบ้านไกลโรงเรียนนะคะ แต่ไปสายประมูจ้ะ บ้านลิลลี่กับซีหกหกแน่นะคะ เพราะว่ากำลังหมางเหลาออกว่าสิเฮ็ดเอ่อมองปลูกเศรษฐกิจพอเพียงปลูกผลไม้ข้างบ้าน แต่ก็ยังไม่สำเร็จ เพราะช่วงนี้เป็นช่วงหน้าไอ้เกี่ยวข้าวนะคะเนาะ แม่ลิลลี่ว่าจะถมดินนะคะถมดินข้างบ้านแถวละแวกนี้นะคะ แล้วก็ปลูกพืชเศรษฐกิจพอเพียงให้ย้ายๆไว้กินนะคะ นี่นี่ทางไปโรงเรียนนะคะ ทางไปโรงเรียนบ้านดงนี่ตรง ตรงแยกนี้เลย แล้วก็ลิลลี่เลี้ยงเป็ดนะคะย้ายลิลลี่เลี้ยงเป็ดไว้พอกินนี่เพิ่นก็เป็ดเพิ่นก็ลงไปหากินเองนะคะ ไข่เป็ดที่นี่เป็นเป็ดไข่เป็ดออร์แกนิกจ้ะเป็นไข่เป็ดออร์แกนิกที่เลี้ยงโดยธรรมชาตินะคะสิบ่ได้ให้กินหัวอาหารหัวอาหารหยังเพิ่นก็สิลงลอยน้ำแล้วก็แลงมาเพิ่นก็สิขึ้นมา แต่มันไม่เยอะค่ะบ่ฮอดฮอดสิบตัวซ้ำเลี้ยงไว้ให้น้อง เฟซบุ๊ก กินซื่อๆถ้า เฟซบุ๊ก ไม่อยู่ก็จะไม่ค่อยมีคนกินเลยยายจะไม่กินไข่ ยายจะไม่ค่อยกินไข่นะคะ ประมาณนี้ค่ะบรรยากาศบ้านลิลลี่นะคะ ตอนเช้าวันนี้ จะให้น้อง เฟซบุ๊ก เข้าไปเก็บไข่เป็ดเข้าไปค่ะ เป็ดเริ่มไข่แล้วนะคะแต่ก่อนเป็ดยังบ่ไข่ ตอนนี้เป็ดเริ่มไข่แล้วอยู่ตรงไหนลูกเห็นไหม อ่าตรงไหน เจอแล้วค่ะเป็ด ไข่เป็ดน้อง เฟซบุ๊ก มีไหมลูกมีกี่มีกี่ฟอง อุ้ยได้สามฟอง เอามายกมาค่ะ โชว์ดูสิคะ โอ้วันนี้ได้สามฟองค่ะไข่เป็ดน้อง เฟซบุ๊ก มาโชว์ดูสิลูกมาโชว์ดูสิออกมา ออกมาออกมามาโชว์ไข่เป็ดดูสิได้เยอะไหมระวังหนามมีหนามมากอันนั้นพร้อมเลยนะโชว์ดูสิคะลูกนี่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  ไหนดูสิโอ้ไหนโชว์โชว์สิโชว์โชว์สิโอ้ไข่เป็ดน้องเฟซบุ๊กอ่ะ นี่จ้ามาเบิงไข่เป็ดออร์แกนิกของน้องเฟซบุ๊กนะคะ ปกติเป็ดลิ้นมีประมาณเกือบสิบตัวนะคะช่วงนี้เป็นช่วงทายขนเพิ่นเพิ่นก็เลยยังบ่ไข่มื้อนี้ไข่มื้อแรกค่ะ เนี่ยมาเบิ่งนะคะว่าไข่เพิ่นสิเป็นจังไดเนี่ยลูกก็ช่วงแรกๆเนาะก็ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่สดๆนะคะออร์แกนิกนะคะเลี้ยงแบบธรรมชาติแบบเลี้ยงปล่อยนะคะ นี่เลี้ยงแบบเลี้ยงปล่อยเลยให้ลงหนองแรงมากก็ขึ้นมา อาอาหารเสริมมันก็สิมีฮัมนะคะ มีรำข้าวนี่รำข้าวเล็กๆน้อยๆวันนี้จะทอดไข่ดาวนะคะให้น้อง เฟซบุ๊ก สองลูกก็พอ ดูนะคะ เบิ่งว่าไข่จะเป็นอะไร นี่ อุ้ยเนื้อสุดยอดเลยค่ะนี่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  ไข่ดาวของน้องเฟซบุ๊กอึ๊บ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 โอ้ยเบิ่งนี่ นี่ไข่ก็จะออกมาสีสันสวยงามลูกโตเลยค่ะเห็นบอกคะ ปลอดสารพิษเพราะเป็นไข่เป็ดออร์แกนิกนะคะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อยายได้เด้อยายทองคำเพราะว่าถ้าหลานเล่าไปแล้วก็สิบ่ได้กินค่ะแกจะไม่กินไข่ บ่ค่อยกินไข่นะคะเดี๋ยวเราไปทอดดูจ้ะวันนี้ให้น้อง Facebook กินแค่สองฟองอ้าวเทน้ำมันลงไปก่อนค่ะ อุ้ย สองลูกพอเนาะ <laughs> แสงไฟอาจจะบ่เพียงพอนะคะ <laughs> กระทะน้อย ทำกระทะเล็กให้น้อง Facebook ตัวนี้นะคะไข่ของน้อง Facebook เทลงไปค่ะ อุ้ย ไข่ดาวน้อง Facebook แล้วมาไข่ดาวแล้วกินง่ายจ้ะ น้อง Facebook อยู่ง่ายกินง่าย ขนาดง่ายขนาดนี้ยายยังทอดไข่ดาวไม่เป็นนะคะอยู่กับยายเนาะเลี้ยงตามแบบบานๆเฮาตามภาษาบานๆหลานซ้ายแบบว่าเรียกร้องจะกินไข่ดาวไม่เคยได้กินไข่ดาวค่ะได้กินแต่ไข่ทอด น้อง Facebook เพิ่นจะไม่ชอบสุกเกินไปเพิ่นจะชอบแบบว่าเป็นไข่แตกตุ๋ยเพิ่นเอิ้นว่าไข่แตกตุ๋ยคือแบบว่า เอ่อไข่ยางมะตูม นี่จ้าไข่ดาวน้อง Facebook <laughs> แม่แม่ก็บ่ค่อยจะมีฝีมือปานใดแต่ก็พอได้ค่ะนี่ อาหารเช้าเอาเปิดติ๊บข้าวระวังลูกระวังโอเค ว้าวชอบไหมคะ เอากินเลยค่ะ ไข่อะไรคะน่ะ ไข่ดาวไข่แตกตุ๋ย นี่จ้าชีวิตประจำวันของน้อง Facebook นะคะอยู่กับแม่ แม่ก็เฮ็ดกับข้าวบ่เป็นยังมากก็ทอดไข่ ให้เพื่อนกินนะคะ แล้วก็ไปโรงเรียนแต่ตอนนี้ไม่ไปโรงเรียนแล้ว รอบินไปกับแม่ที่เยอรมันอย่างเดียวจ้ะ เนื้อไข่แดงมากเลยนะลูกเนาะ อร่อยไหมคะ อร่อยมากอืมไข่ออร์แกนิกของน้อง Facebook อย่าลืมนะคะบอกนะมาซื้อมาซื้อไข่กับยายนะถ้าน้อง Facebook ไม่อยู่เนาะ มาซื้อไข่กับยายผมนะ ก็จะออกวันละไม่เกินเจ็ดแปดเจ็ดแปดฟองเด้อค่ะเด้อ สิออกบ่เกินหันเพราะว่ายายมีเป็ดเท่านั้นซื้อมาเท่าใดก็ตายเบิดค่ะเพราะว่าเป็ดเพิ่นสิแลนอัน ขึ้นแลนลง
น้ำแล้วก็โดนรถเหยียบ
โอ้โดนรถเหยียบ <laughs> เห็นบ่เป็ดเพิ่นแลนลงน้ำระบัดขึ้นมารถเหยียบค่ะก็เลยเหลือบ่กี่ตัวค่ะใครสนใจติดต่อได้นะคะยายทองคำค่ะที่บ้านเลยเด้อมาจองกับเพิ่นเลยเด้อจ้า สำหรับช่วงสุดท้ายนี้แม่ลิลลี่และน้อง Facebook ขอตัวลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะถ้าใครอยากรู้ว่าแม่ลิลลี่และน้อง Facebook จะพากันไปทำอะไรอย่าลืมกดติดตามไว้นะคะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้าเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่และน้องค่ะวันนี้สวัสดีนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ